ไอโอ๊คยังไม่เข้าเลยนะเว้ย
ก่อนเลย
อิมนี่เข้ามาเนี่ยโหจบแล้ว
หน้าหาย
ดีดีกูจะไปอาบน้ำรอ
เขาไม่ติดให้อ่ะ
ของผมอ่ะ
พรุ่งนี้มานะ
ยังไม่โดน
สองวัน
เร็ว
ศุกร์เสาร์
อ๋อคุณยังโมไม่เต็มไงคุณต้องโมก่อนเสริมก่อนเขาถึงจะติดให้
ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้กลับคอนโด
โมดิฟายที่บินหมดแล้วอ่ะ
อย่าคุณว่าต้อง
ฉันไม่อยู่
ได้เลยโบ๊ท ไม่เรียนโบเขาเป็น เรนโบว์ข้าวเหนียวอ่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาเล่นแล้ว
ปี
สวัสดีสามร้อยคนครับกินข้าวกันนะครับ
เขาลืมเขาลืมเราแล้ว
แล้วเอมิลี่กูขึ้นรถไหนมึงไม่รอเอมิลี่ไปอ่ะ
เขาเดินไปข้างหลังอ่ะทำไงอ่ะ
เอมิลี่ขึ้นฮอเลยขึ้นฮอเลยไป เฮ้ยเอมิลี่เขาได้ ดี โอ ซี นะเว้ย ใครซื้อเขาไม่รู้ว่าใครแต่สภาพมัน
ไม่เป็น
ไม่รู้ไงว่ารถอยู่อยู่ข้าง ปกติเห็นอยู่ข้างหลังก็เลย
รีบกดเอ็มรีบกดเอ็มดูมันมารีบกดเอ็ม
ปกติรถอยู่หลัง
เดี๋ยวจ้าอัพแพทใหม่แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงเดี๋ยววะ อัพแพทใหม่ปุ๊บเข้าเกมมาเกมแพ้ก่อนเลยอ่ะ เย้ เฮ้ยขอบคุณครับคุณไม่ได้หัวเราะ
ใช่พอสิบห้านาทีเจอกันนอนเล่นแถวนี้
เราไปทักทายข้าวเหนียวปะ
งอนนะ อยู่โจรใช่ป่ะ
ไอ้แม่เสียแล้ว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 เสีย
เราไปทักทายเรนโบว์กับข้าวเหนียว
คุณย้ายได้อยู่แล้ว ตองเชิญโอ๊กดิ
ไม่มี
คอเต็มไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้อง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 เตะหรอกไม่ต้องเตะ
โอ๊กก็จะไปหมื่น
ไม่ไม่ไม่เตะใครไปเนี่ย
ประชุมใคร
เขาประชุมกัน
ใครประชุมไม่ต้องประชุมอะไรทั้งนั้นประชุมอะไรแย่วะ
ประชุมกันเลยไม่ได้เข้าอ่ะ
คอมันเต็มไง
ไม่ต้องเข้าเดี๋ยวประชุม
เดี๋ยวผม ทำอะไร
ไอ้นี่เฉยๆกดพวกครอบคลุม ในแพทใหม่
อ๋อคุณโดดประชุมได้ไงพวกเป็นแอดมินนะครับไอ้พวกโดดงาน กินเงินเดือน
ผมแค่ คอยดูแลรักษาความสงบ
ไม่ได้ทำอยู่แล้ว
ขวาเงินเดือนทั้งหลาย
เรามันลูกขุนคือ
ลูกขุนเฉยไว้
ตอนแรกจะขับรถจีให้นะเห็นเป็นรถอย่างเงี้ยไม่ไม่ขับแล้ว
อย่าอย่าโอเคกูอยู่นิ่งๆ
เออรถรถนี้แม่งเหนื่อย
ขออนุญาตแจ้งครับ
ไปขี่รถอันนี้
แจ้งเลยครับ
แจ้งครับแจ้งครับแจ้งเลยครับแจ้งเลยครับน้องไม่ต้องรอครับน้องแจ้งไปเลย
พี่อนุญาต
แจ้งอะไร
แจ้งอะไรครับ
เดี๋ยวผมรอไปเกิดช่วยแนวหน้า
แจ้งอะไร
แจ้งอะไรครับคุณบูรพา ทำแบบนี้ยัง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 มีคนนี้ขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ยในเพื่อนแม่บลู ถ้าท่านดูไอจีเพิ่น
ผมหัก
ผมหักแต้มพฤติกรรมคุณ ขอโทษนะครับ
คุณมี
ทำไม่ทีมไรนะ คุณมีสิทธิ์ไม่พูด ผมจะเรียกทนาย
นางนางได้ไหม
เขียนร้อง
ไอ้ที่ไปดิ ไปกระแตดิ
ขี่รถโรจิเอ้ยราคาสปอร์ตไปสิ
เออทางสปอร์ตอยู่ข้างหน้านะ
ทางสปอร์ตที่ได้สั่งสำคัญหน่อยเยี่ยมครับพี่
เกมอะไรนี่
เฮ้ยไม่ไหวนะอย่างเงี้ย
เฮ้ยยิงเพื่อนเลยเฮ้ยหมอหมอ
ไอ้คน
ทหาร
ยิงเพื่อนทำไม
ลืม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  save ลืมเข้าเข้า save ไปครับ
โรจีมีปืนด้วยวะ
แม่งเอ้ยไป
ระเบิดระเบิดเลยเหรอเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นไปรุ่นไฟเอ็มอีกแล้ว
แม่งบูทไม้ใส่
อ๋อไอคนที่อยู่บนรถเมื่อกี้นะ
อะไรอะไรครับ
แสปั๊บแปด
ใช่เหรอ
ได้ยินละ
คือไม่ได้เกลียดนะวัยรุ่นไฟเอ็มหรือแต่เกลียดอย่างเดียวคือแม่งบูทไม้
คนก็บุดกลับ
นะเออบูทมาบูทกลับไม่โกงหา
ที่ผมบอกน้องๆตอนผมเล่นถ้าถ้าเขาเลื่อนมาแล้วอย่าไปเลื่อนกลับแล้วแจ้งแบนนิดเดียว
เอาไอ้ดับออกจากนี้ไปดิ
อะไรผมไม่เคยรู้นะครับ
นี่เนี่ยเขาเรียกว่ามึงเลี้ยนเนี่ยเฮียยิงเขาทำไมวะ
เออ
มันด่าผมมาก
คุณเสือดำผมให้โอกาสคุณอีกครั้งเดียวนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะ
ครับครับทำไม
ทำไมฉันขับวะ
พูดจะพูดธรรมะธรรโมเลยเฮียในเมื่อทำทำไม่ได้เฮีย
เย้เด้อแล้วก็สุด
ไม่ได้สุดทำไม
มีความปลอบใจ
ไม่ได้เอาไปนะครับ
ใช่ไอ้ดับ
ไม่ใช่
ออกจากเซิร์ฟแค่นั้น
โอ้โหยังไม่ทำอะไรเลย
สิน้องชายขอโทษครับพี่เอมิลี่
ขอโทษครับพี่
พูดซื่อด้วยเนาะ
ขอโทษครับ
เฮ้ยบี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 แปดมาว่ะเขาบอกว่าใครไม่เข้าไปไปเข้าใครไม่เข้า
ใจเนี่ย
ประชุมวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
เข้าประชุมป่ะ
ใช่เหรอมีพูดอย่างนี้เหรอวะโอ้โห
ไม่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 เขาเข้ามาไงเขาบอก
เขาออกจะเขาออกจะใจดีไอ้เฮียกูมันก็เกินไปกูไม่ยอมนะสำหรับบีเอกูตบปากแตกนะ
ใครใส่แว่นนั่งอยู่ข้างผมก็ได้
ไม่ใช่กูคนหนึ่งหรือว่ากู
อะไรเป็นแมนไง
จากบ้านจากบ้านกระจายตัวสลายตัวสลายสลายตัวสลายตัว
ชายมาอยู่แล้วน่าจะรู้นะว่าโล
รถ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 เปรี้ยวเปรี้ยวมากเลยอร่อยอร่อย
โอเค
ยิงไหม
จริงไหมจริงไหมไม่ได้ไม่พูด
ไม่ไม่ไม่พูดไอ้ชายชาย
ไอ้น้องช่วยกูด้วย
หลุดจากเซิร์ฟสักรอบนึง
เดี๋ยวเด้อ
อะไรฮะมันมีคนดูหกคนเลย
คืนคืน
เฮ้ยเสียงรถรถเราเหรออ๋อ
อันนี้อันนี้ไม่ได้เตะกันส่วนตัวล้วน
เอลิ
เรียกว่าจำยอม
ช้าจัง
จริงๆครับจริงๆทุกคนเฮ้ยทำไมรถเพื่อนช้าจังอ่ะเฮ้ยรถจีคันนี้ปืนไม่หรอ
นี่รถจีกับรถศพกะทิ
เดี๋ยวเด้อ
แลกกันมาล่ะแลกกันมาล่ะ
ไม่
เรามีปืนนะมีปืน
จ๋า จ๋าอะไรระเบิด
เฮ้ยโอ้โหปาไม่ได้กูเลย
คุณมีคุณมีที่จะไม่ได้พูด
ออกรอบแล้วนะ
เออรู้ไหมว่ามันเข้ารถอ่ะ
ใช่หรอใช่หรอฟังวันนี้เนี่ย
ไป
ไปไปรถรถ
แล้วทิ้งเลย
เอา
คิดภาพไปน้อง
หมอ
ภาพเลย
รับเลยน้องเจอหน้าทุกคนขึ้นรถ
รถ
รถรถรถ
ไอ้เมื่อกี้
เวลาห้าไปขึ้นรถ
ๆรถไปรถ
มาไม่ขึ้นมาไม่ทันนะ
รถมา
คนตายไม่มีสิทธิ์พูด
รถแต่โดนรถแต่โดนเฮ้ยรถแต่
รถแปดโดนเฮ้ย
ไอ้น้องลงมาชุบกู
เขาบอกว่า
ห้ามซ้าย
ข้ามซ้ายน้อง
ก็แทบดิ
ได้
เดี๋ยวร้องก็ได้ถ้าโดนอะไรเอ็มเอเอเอบีเอดีเดี๋ยวไปไหนโอ๊คไปไหนไปสปอร์ตที่ไปด้วยเจ๊
เรามีลมกันเดี๋ยวเดี๋ยวขับ <laughs> เดี๋ยวขับรถไปส่งโรจิให้
ไอ้โรจิเขามีปืนนะเว้ยโอ๊ค
มันอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเพลงไม่เพลงแต่ชื่อเพลงไม่ได้หรอกูจำไม่ได้แต่ชื่อเพลงไม่ได้
เรามารอคอยนานแล้วเรามานานเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เลย ว่าเหวเออ
กลัวหรือเปล่า
กลัวหรือเปล่า
ถามใจ
ถามใจตัวเองนะว่ากลัวเปล่า
easy นะน้อง
easy นะน้อง
กลัวไม่มาเป็นทหารหรอก
เดี๋ยวนะ
ไปไปครับไป
มาจริง
เข้ามาเลย
ผมไม่ใครใครโดนยิงวะ
เอาไอพีเอ็มดีโดนยิงไงอ่ะ
ไอ้โดนโดนเอดียิง
เป็นผีมา
โอ้ลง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 บันทึกอ้าวกูบังเรียบร้อย
ไปมามา
เรียบร้อย
บักบักลงก่อนลงก่อนกดไมค์กดไมค์กดไมค์
เรียบร้อยลงได้ยังไปทุกคนไปทุกคน
แท็กมานะแท็กมา
เป็นแผนเป็นแผนเป็นแผนเขาบอกว่าพลังเราไม่ต้องไป
มามามาเอ็มดีอยู่ไหนวะ
ทั้งยิงกันเอง
ไม่ดีกว่าไอ้เหี้ยกูว่าจะยินเป็นเสียงแท็กกูจะบ้า
สวัสดีครับเจ็ดคนสวัสดีครับเก้าคนสวัสดีครับไอ้ที่กูมานั่งดูรีวิวไทยสิบมาไอ้ที่แย่กว่าไทยเก้าสิบอีกไอ้สัสเฮ้ยใครพิกอะมีคนโดนล้อมีคนโดน
ไปไปไป
ไปไปไปใครจะไปก็ไปได้กัน
ไอรอ
ไอรอมึงอ่ะ
โหดร้ายโหดร้าย
โหดร้ายทารุณ
มึงโดดนะกูบอกกูไม่จอดนะรถนี้ไม่จอดนะโดดนะอยากลงตรงไหนโดดนะ
มาดูแบบโดน
เราจะไปชนกำแพงเลยปะ
สิบคนสวัสดีครับ
เสียงใครเฮ้ยหมอหมอต้า
หมอต้าปะหมอต้าเขาอยู่แถวนี้ปะมันอยู่ทางขวาเลยหมอต้าร
ถนี่รถ บี อาร์ ดี เอ็ม ป่ะ
ประมาณโอ้ยไกลยัง
ปากไม่แล้ว
ทำอะไรกัน
รถ บี อาร์ ดี เอ็ม รถไอ้รถบี
อะไรนะ
อะไรนะ บี อาร์ ดี เอ็ม เหรอ
ไม่ไม่ บี เอ็ม
บี เอ็ม ยี่สิบหนึ่งไป บี เอ็ม ยี่สิบหนึ่งกันดีกว่า
ใช่เหรอ
ใช่เหรออยู่ไหนวะ
อยู่ในเมืองหน้า
ดูได้ไงวะ รูปรับสารภาพว่าสามร้อยทูใช่ไหม
สารภาพ
สารภาพตอนนี้ยังไม่ด่านะ
นั่นไง
นั่นไงนั่นไงทางซ้ายมานั่นไงนั่นไงนั่นไงว้าวว้าว
ไอ้พี่พี่
เอา
ลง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 ยิงยิง สุดยอดทุกคนสุดยอด
โดนกูโดนกูดิ
ช่วยขอกระสุน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่ไหนเปลี่ยนที่ไหน
แล้วแล้วเพื่อนขอกระสุนบ้างดิ
อ่า
ขอกระสุนบ้างดิกระสุนเอเอที
ขึ้นมาทุกคนสุดยอดสุดยอด
ขออนุญาตนะครับผมไม่ได้เคยดูแบบ
เฮียเล่นเฮียแล้วไม่มีของเลย
สุดยอดเลยครับทุกคน
มาร์คแมนชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อดับของแมนโทษครับโทษครับโทษโทษ
ครับครับเมื่อกี้ว่ากันอะไรนะครับ
แฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้อยู่
ชื่อน่ารักดีอะ
นี่อยู่
ชื่อดุ๊กเหรอ
ครับ
อะไรนะอะไรนะ
เสร็จดุ๊กเสร็จดุ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดุ๊ก
เสร็จดุ๊ก
ชื่อชื่อใหม่เสดุ๊ก
ไม่ต้องเขินนะชื่อน่ารักดี
จากคนครับจัดการที่นาเมนมาเดียมันควร
ตรงนี้ตรงนี้จริงเหรอวะเอาตรงนี้จริงคิดว่าไม่เห็นไม่เห็นจริงเหรอ
ขออนุญาต
ขออนุญาตเปิด
ไม่คิดว่ารถนั้น
ไม่ได้มีไม่ได้มีความเหมือนเลย
อยากเล่นบอลค่ะ
ไม่
ไม่ไม่ไม่รถดูรถจีน้อง
เจอละ
สวยอ่ะกูไม่ได้ทำเพี้ยเลย
เฮียข้าวเหนียวเราเอาไว้ โอ้ยดีโค้ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว่ากูสมุกใช่ใช่ครับกูสมุกให้เรา
ใช่บอกโอ๊กเลย
สวัสดีค่ะ ไปไปได้พอก็จบแล้ว
จะเล่น
เราข้ามอีกฝั่งนึงอะแผนมันน่าอยู่ฝั่งนั้น
เราจะเตะผม
ทราบทราบ
แต่ใครจะกล้าข้าม
กู
ไปดูไปดูดูผม
อ่ามันเห็น
อ่ามันเห็นอินฟานจากทางซ้ายนะครับกำลังเข้ามาหนึ่งนนหนึ่งนาย
พี่บอส
ไปไงไปไงรอดเฉย
อ่ามี
มีเหมือนจะมีอินฟานเข้าจากด้านหลังนะ
แต่ผม
แต่ผมแต่ผม
แต่ผมแต่ผมขอโทษก่อนนะ
ล่วงหนึ่ง
อ่ามี
อ่ามีอินฟานเข้ามาจากทางชาลีนะครับ
โอเค
โอเคโอเค
เจได้
ครับ
หกนัด หกนัดเลยนะ
เห็นได้ไงอ่ะ โอ้
ไลฟ์สดมึงไลฟ์อยู่ไงน้อง ก็เหมือนมึงถามกูอะมึงคิดรู้ได้ไงก็กูไลฟ์มึงไงเปรต
นี่ไงหกนัดอะไรครับเมื่อกี้เมื่อกี้ลองปืนได้ไงครับ เขาดันมา
ดันมาเยอะมากเลยอ่ะ
น่าจะน่าจะเป็นแหบเขา น่าจะมาจากในป่า
ใช่
โอเคโอเค
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้เลยเลยมันแมนเบา
เจอโรตี้ตรงมึงมาครับน่าจะเป็นโรตี้เขา
ลองลองดูตรงนี้หน่อยดิน่าจะเป็นแถบเขาชื่ออะไรวะน้องน้องอีนิดหรอ
ล่วงล่วงล่วง
อ่ะแฮปแฮปแฮป
ตอนแรกผมว่าจะรอติดไปด้วย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงบ้านบ้าน
ชาลีอะตรงชาลีเลย
โอเค
ไอในธงมีคนเข้า
ยี่สิบวิ
เอส เอ เค เอส บ้านบ้านตรงคุณอ่ะข้างล่าง
ตรงไหนตรงไหน
พิซซ่าบ้านบ้านตรงพิซซ่า
มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคมักมักเลยออกมาบ้านเลยออกมาบ้านเลย
อุ้ย
โอเค
โอเคโอเคโอเคสวยมากทุกคน
ทำดี
ไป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 
อะไรเอา
คุณคุณช่วยผมได้เปล่า
มันอยู่นอกบ้าน
ใช่มันอยู่นอกบ้านระวัง
ระวังผมไม่แน่ใจว่าไปไหนแล้ว
บ้านบ้านตรงพิซซ่า
ดาวนะเจ๊ตัวที่ยิงอ่ะ
อะไรนะพี่อะไรนะพี่
ผมจะติดไปลงข้างหน้าด้วยเฉย
บาโวที่วิ่งอ้อมดาวแล้วนะไอตัวที่ยิงหัวแกน่ะ
เก่งเกินเก่งเกิน
ไปไป
ไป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 
สองร้อยเมตรนะ
เอ็น ดับเบิลยู
เก่งเกินเก่งเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยทางขวามีมาร์คแมน
ไอ้ต่อวิ่งมาได้ยังไงวะมึงอ่ะ
สามนัด
ไอ้เหี้ย
เออ
อะไรอ่ะ
ใครร้อง
ใครร้องวะ
พิซซ่าคุณลงมาชุบผมได้เปล่า
ๆพิซซ่า
น็อตกูมีภารกิจให้มึง
เฮียระเบิด
ไอ้น็อตตายแล้ว
ภารกิจอะมา
ไอ้น็อตเนี่ยวิ่งไปข้างถนนเนี่ยกลางถนนตายดิ
ใจเย็นใจเย็นเนาะ
มึงมาช่วยข้างหลังนี่นะชิบหาย
หมอนายอยู่ข้างหลังเนาะ
ที่หายกันหมด
อุ้ยต่อโดนกู
บ้าไม่ใช่ระเบิดผม
คีบแล้วกัน
เรียบร้อย
หายไม่หายดูดีๆก็ฆ่าไอ้โป้ง
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เดี๋ยวจะตามมาเนี่ย
เขาเขา
เข้าไปไหนวะ
เอลิบอกกูโดนขอสปายรัวจังวะ
ดาวดาวดาวใกล้รถสีดาวเลยคนหนึ่ง
หน่อยครับพ่อ
มองให้อยู่ยังไม่เห็นละ
เอ๊ะทำไมเขาไม่ดันมากันวะเขาไปไหนหมดวะ
จ่าน็อก
กูยังไม่
ไม่ไม่จ่ามันพี่น็อก
เดี๋ยวจ่าน้องเชื่อตอง
แย่งกูน็อกเลยแย่งมันแย่งกูน็อกว่ะ
ไม่จ่ามัน
มันเติมระเบิด
เจ๊เจ๊อ่ะปาโวนะปาโวอ้อมไปยิงไม่ทันมันอยู่หลังเนิน
พี่เอทีร่วง
กูบอกแล้ว
รอดูคิวเลย
คนอื่นยิงล่วงแล้วคนอื่นยิงล่วงแล้วเคเปล่า
รอดูคิวเลยครับพี่แข่งกับผมไหมล่ะ
นี่เอาอีกแล้ว
ขี่
เอาอีกแล้ว
กำลังแม่นเลยนะช่วงนี้
ปักเลยนะปักเลย
ไอ้เหี้ยตาย
คานไปโดน เต็มหน้าเลย
เจอ HAB อ่ะเจอเจอ HAB อยู่
ตรงนั้นไม่เห็นมี
อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
แฮปโนจี
ก็เห็นรถ
แหบมันน่าจะเข้าไปลึกกว่านั้นอ่ะ
ไม่เจอนะดับอ๋อเจอแล้วเจอแล้วไม่ได้มามามา
มีหมอกมีตัวเข้า
แล้วคือโดนดีเอลอัดหน้าข้างหน้าเมื่อกี้
มีอีกในป่าในป่าในป่าดับ
ในป่าไม่เห็นเลยใบไม้บัง
ตกใจค่ะ
กูว่าเราขับรถชนแม่งเลยไหม
จะทนคนอย่างเธอ
ตองกู
นี่มันจอดอะไรตรงนั้น
บ้าเลยฮะ
ไม่รู้ ไม่ไม่รู้แต่เอลี่อยู่ป่ะครับเขาไม่อยู่
คือหลีวะ
ไม่อยู่ใช่ไหม
เอามาแล้วมาแล้ว
แน่แน่
อ่า
นี่ก็รีบเหลือเกิน
มาบอกเขาส่ง radio tower นะด่วนเลย
ไม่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  radio tower ไปไม่ได้มันมีเออยู่อ่ะต้องไปเคลียร์ก่อนอ่ะ
รอเดี๋ยวเย็นห้าสิบวิแรลลี่
เห็นเห็นรูปหัวแดงหัวแดงข้างๆรถโรจิเราปะไอ้รถ transport เราปะ
เฮ้ย เอ็ม จี อยู่ไหนวะ
ที่ที่แทงเรามองอยู่อ่ะแถวๆนั้นอ่ะตอนแรกอ่ะเราไม่ไม่ตอนแรกอ่ะวนวนไปแล้วไม่ไหว
เอ็ม จี อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ค่อยเก่ง
อุ้ยไอ้คนนี้ขับดีอยู่นะรอด
ใช่หรอ
รอดรอดได้ เขาเหมือน เขาเขาทำธุระอยู่เขาบอกว่ารอแป๊บนึง
แป๊บนึงได้ป่ะตองสิบสาม
มามา
มาใครจะไปใครจะใครจะไปตีข้างกับจ่าจะไปตีข้างกับจ่ามา
ขึ้นรถ
ขึ้นรถทุกคนใครจะไปตีขึ้นรถ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ดันดัน
ดันดันดันไปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตีข้างนึง
เราจะตู้
เราจะตู้ไปด้วยกัน
น็อตมึงไปไหนอะ
เลเวอร์มาแล้วบอลบอลเก็บเหรียญ
ถอยมาดิ
ผมยังไม่ได้ refund เลย
ย้ายกูหน่อย
เฮ้ยอย่าดีไปเก็บไว้เก็บไว้
เออคงคงไม่ได้ refund แหละแต่แค่แบบ
วันนี้กูเข้าจุดไม่ได้เอาเถอะเชื่อกูวิ่งมา
ไอ้สามคนเองเลยอะ
แคนาเดีย
แคนาเดียตรงนี้แคนาเดียตรงนี้
ตรงไหนวะ
วิ่งมาดูให้อยู่
แคนาเดีย
แคนาเดียลงลงลงก่อน
ถึงไหม
คนเดียว
ไปคนเดียวลงไปคนเดียวไปรอยิง
ระเบิด
ระเบิดไอ
สนับสนุน
สนับสนุนนะ
กูไม่ให้กูไม่ใช่แคนาเดียแคนาเดียอยู่ไหน
ไม่ไปแล้วลงมา
กูกูคนลงคือกู
เอ้าแคนาเดียไม่ลงไป
กูกูปาติโฟไปให้เดี๋ยวกูปาติโฟเดี๋ยวกูปาติโฟไปให้
จ่าเขาตีข้างใช่ไหมแหบอยู่นั้น
มึงวางเรียได้ไหม
เอ้ยไอ้ไอ้นั่นไม่ตายว่ะไอ้อะไรวะเนี่ยเอ้าตายแล้ว พีเอ็มรีวิ่งอยู่
มึงมึงมึงรู้ป่ะที่มึงทางที่มึงตีอะไอ้ที่ทางซ้ายโคตรหินมีคนไอ้สัตว์
จ่าวางไอ้อันนี้ให้หน่อยดิผมเกิดไม่ได้
มันวางไม่ได้ไง
หมอมาดันมาแล้ว
แล้วแต่ที่วะ
เรดิโอเรดิโอตรงนี้นะ
แต่ผมว่าไปยากมากเลยตรงนั้นอ่ะ
อาวุธหรอ
อาวุธหรอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
แต่ผมเห็นแท้งแท้งเมื่อกี้ไปเคลียร์น่าจะเคลียร์ได้แล้วหรือเปล่า
เรดิโอ
โอรันยังโอรันยัง
โอ้แล้วยัง
โอรันยัง
ไม่ได้คุณไม่ได้
มาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วลาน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 เข้าเข้าเข้าไม่ลานไม่ลานมีคนอยู่ข้างใน HAB มีคนอยู่ใน HAB
โอ้ได้
โอ้ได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 ้เว้ย
เบาเบา
บนหินที่เราอยู่กันตอนแรกมีนะ
ข้างนอกก็ระวังนะ
เอามา
เอาไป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 ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนได้
ติดอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนเดียวกินหมดเลยปะเนี่ย
เอาไว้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 ยี่สิบวิยี่สิบวิยี่สิบวิ
ทุกคนเรา
เรดิโออยู่เบานะใกล้ HAB เลย
โอเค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 จะทันไหมก่อนนี้
มันพันยาอยู่พันยาอยู่
ทันแล้วมั้ง
สิบวิ
เจ็ดหกห้าสี่สามสองไปไปไป
ไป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 
เฉยเลยเฮีย
ไอ้โถมถม
ผมระเบิดผมระเบิดผมระเบิด
มาดูคนดูสิบสามคนนะครับ
สู้
ทางโมจิไว้ตองโมจิมันโมจิมันทางโมจิมัน
จ่าเข้าแอบไหม
เลยตองเข้าไปเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีคนไม่มีคน
ไม่มีคน
ไม่มีคนไม่มีคนเข้ามา
มากันเยอะขนาดนี้เข้าเถอะ
คุยเลยคุยเลยคุยเลย
อ่าคุณเลยคุณเลยคุณเลย
ไม่ไม่เราซ่อมไม่เสร็จอ่ะ
วิ่งเท่ดีว่ะ
กินโต๊ะจีนเลยงี้
เปล่าไม่เราซ่อมไม่เสร็จเหรอ
จ่าเอาไป
คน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 มีคนเข้ามาทางโมจิระวัง
โอเคครับ
มีรถมา
นี่รีบพร้อมไหมนี่รีบพร้อมมาทำแอบไหม
อย่าเข้าไปยิงให้
ได้ได้เลยทุกคนสุดยอด
อุ้ยรถมา
รถมา
รถมารถมา
ดูด้วย
เดโดบิด
เข้าเข้าเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าไว้กระจายตัวกระจายตัว
เฮ้ยมีคน
มีคนมีคนวิ่ง
อ่า
เอา
อย่านั่งอย่านั่งอย่านั่งเพื่อนต้องนอนไว้
มาร์คแมนมา
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าเอมาหาเรา
บันเทิงละ
คอนตักหมดเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีแล้ว
มีแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
น่าจะต้องคอนตักเยอะล้วนเลยมั้งเนี่ย
แต่ต้องเช็ค
ได้ได้
คุณเองเว้ยมันเรียกผมหมดแล้ว
ผมก็หมดแล้วพี่กระสุนก็หมด
นี่เหรอเอาคอนตักไปให้แท้งหกร้อยแป๊บเดียวกลับมาเหลือหกสิบ
อ่า
มันวางพอท่า
เอเอ
เอ
ใช่
อ๋อ
เฮ้ยมีมีนั่นมา
มี
มีนั่นมา
ตอนแรกหกร้อยมันวางดี
ไม่ไม่เขาวางคอนเขาวางไปแล้วเขาวาง repair ไปแล้ว
มันอยู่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 
คือผมให้ไปพันสองอ่ะ
เดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงเอให้รอมันโผล่ก่อน
รอบ
เห็นแล้วเดี๋ยวยิงคนยิงให้อยู่ชาลี
อ๋อ
เขาเขา
เขาเขาเขาที่เราวางในที่แรกอ่ะ
ผมหัวหมอนเอาครับ ต้องพี่ดาว
สวยเรดิโอก็เสียนะครับ
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมาบอกให้ บี เอ็ม พีถอยจาก
มันไม่ตาย
เพื่อนเพื่อนผมขอศูนย์หน่อย ขอศูนย์หน่อย
เร็ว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 เดี๋ยวอีกชุดมาเจ๊งกันหมด
เดี๋ยวค่อยไปแย่งกับบ้านกับไอ้เฟซเอา
ไปเลยครับไปเลยรถมารถมาไปเลย
ไม่จับต้องหายไป
เดี๋ยวก็รู้ HAB อยู่ในบ้านที่ไหน
อะไรอะ รถตามอะ
เกิดอะไรขึ้น ใครตามเนาะ
อะไรใครตาม
หลังมึงออกไปไปคืออะไร
ไม่รู้อยู่ๆมันก็หลุด
อ๋อ วางตีโฟสโลจิแม่ง เออบึ้มไปนี่
ไปขึ้นรถ
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ใช้รถ
ใช้รถจริง
ตรงนั้นของจริงค่ะ
อะไรนะครับ
ของชาลีอะ
ผมมานี่ไงผมมาเคลียร์ HAB มัน
อาจจะใช่นะ วางนานะ ยิงไปก่อนนะพี่ขอโทษยิง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรถนี่เรารถนี่มันอยู่กับเรามานานตั้งแต่ต้นเกม
ของดีทั้งนั้น
มันขึ้นแล้ว
เอาน้ำกินแบบ
Let's go let's go let's go
ไป
Let's go let's go
เอา HAB มัน
เอา HAB มันไหมเอา HAB มันหรือจะเข้าธง
แล้วแต่มันดิเพื่อนอะไร
แต่จะต้องเฮลิว่างแล้วเอาเปล่า
ไม่ไม่ปะมีสี่มาสร้างแล้ว
เขาเอ้ย repair เพิ่งมีพันห้าเลยนะ เขาเขาไปส่งให้เฮลิอยู่ เอ้ยส่งให้คอมมานด์อยู่
เราจะตี HAB มัน
ถามว่า ถามว่าอะไรนะ
แต่เพื่อนเรามีกระเป๋ากระสุนไหม
คุณยอมมากเลย
หมดแล้ววางไปแล้ว
คุณเล็งก็ตรงไหนไว้อยู่อ่ะ
ไอแปดขอบผมไอตรงขอบแดงมาก
อ๋อได้ได้
มันยิงจากไหนวะ
มอมอต้าเขาถามว่ายิงโดน ยิงโดนไหมอ่ะ ตรง mark สิบเอ็ดกับสิบ
มามา
มอมอต้ามอต้าเขาขอให้ไปช่วยดูหน่อยครับว่าลงไหม
ไปไปไป
ตรง
โลเพโลเพ
mark สิบกับสิบเอ็ดอ่ะ
เฮ้ยเจอโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหมโหมคน
กัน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 
ขุดสี่
กันตีกันตี
สูดยอดสูดยอด ไว้บิ
เอาเปล่าหมายถึง mark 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 สิบครับ
สูดยอดทุกคนสูดยอด
อ่าผม mark สิบสองให้ไปแล้ว
แอบเคลียร์
ด้านล่าง
สวัสดีสี่คนด้วยนะครับกินข้าวกันยังนี่
สุดยอดแล้วสุดยอด
อ๋อโดนโดนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโดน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 
นี่นี่ดูดูบีเอ็มบีเอ็มที่สองยิงมาจากไหนอะ
แต่ไม่ยืนยัน เห็นแค่ลูก mortar ลงเฉยๆเนี่ยลงแถวๆมา โอ้โหถอย
อะไร
เปล่าเปล่าไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
เอนี่โดนเอเล็ง
บ้านฟ้า
ไม่เห็นไม่เห็น HAB เขานะไม่เห็น HAB ไม่เห็น
น่าจะตรงนั้นปะทางนอต
คือคือกระสุนคุณคุณกระจายมากเลยเนี่ย mark เรือให้ใช่ไหมเห็นรูปเรือไหม
อ๋อบ้าน
อ๋อบ้านฟ้า
ประมาณเนี้ย
เมืองทางซ้ายปะ
เมืองหน้า
เมืองหน้า
แต่ผมไม่เห็น HAB นะ
ใช่
ไออันนั้นยิงแล้วมั้ง
เห็นคนวิ่งเต็มเลยเมื่อกี้ แต่ HAB ปะวะ
ค่ะค่ะแท็กสองกับห้าตรงนั้น
ตองมีปืนใหญ่วะตองมีปืนใหญ่บ้านฟ้า
ก็แทงแทงเข้าไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแทงเข้าไปไม่มี HAB ไม่มี HAB เฮ้ยผมไม่เห็น HAB เขาเลยอะ
ใช่ใช่
เขาน่าจะ mark ผิดหรือเปล่า
ไอ้กูเลตเลยปืนใหญ่ตั้งโดเลยนะ
ใช่ใช่ผมไม่เห็น HAB นะเห็นแต่ mortar ลงอะไรก็ไม่รู้อะ
ไปไปไปแฮปไปที่สอง
บิดดิ้งแล้ว
บิดดิ้งแล้วหายแล้ว
ลบมากลับซอย
เคลียร์เดโอเคลียร์เดโอ
เราเราโถมก่อนไหม
ข้างหน้าเขาไม่มี HAB
โถมก่อนไหมเพราะว่า
ที่ไหนที่ไหน
งั้นไม่เข่าคู่นะ
mortar นะ
มันไม่มีมันไม่มีมันไม่เกิดแล้ว
อ่าตรง mortar เขาขอกระสุนนะ
ไปเลยครับ
มาขึ้นมาใครขับอยู่
ไอ้ที่คุณไปเติมให้รถถังอุ้ยอุ้ย
รอรอหมอหนึ่งรอหมอหนึ่ง
กันแนวหลังนะ
อุ้ยเอเขาเถื่อนจริง
เป็นเลยโอ้โห
โอ้โห
ผมได้ยินเสียงตอนแล้วโอ้โหอย่างเงี้ย
ได้ได้
หมด
ไปไปชุบไปชุบได้ไหมไปชุบหมอไปชุบหมอด้วย
ใครเคลียร์ได้
ใครเคลียร์ได้
เขากำลังจะวิ่งไปทางธงนะ ผมเก็บไปตัวหนึ่งแล้ว
สวยมาก
สวยมากเพื่อนสวยมาก วิ่งหาปืนใหญ่มาเต็มเลย
ไอตอนวิ่งหาปืนใหญ่นะมึงอะ
ใช่ไง
คนจริงเกินโอ้ยกูโดนพอดีเย็ดแม่ขอโทษครับโทษครับโทษครับ
อ้าว
พี่มาส่งของแล้ว
ยิงก็ยิงเลย
ผมตัวแถบหน้านะครับ
ต้องเกินต้องเกินทำไม
ด้านหลังนะ
ครับ
เอ่อพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าเข้าได้ไหมนะ
ไม่ได้ยิง
ได้ปะเยอะไหม
โอ้ยไม่ได้ยิงอยู่นี่หว่า
รถถังลงทำไมวะ
แค่ผมมาเต็มภูแค่นั้นเอ้มันยิงมาจากฝั่งไหนวะอ๋อเอจากทางขวา
เอ้า